สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในยามเช้าที่สดใสแบบนี้กับรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ ทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
ดิฉันอุ้มชฎาพรภาสีเมฆ
และดิฉันออมสุทตาบุตรบาง เป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์วันนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เมื่อก่อนน้องอะค่ะ เขาจะอยู่หลังไมค์หลังกล้องเป็นเบื้องหลังให้เรานะคะ และวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเชิญน้องให้น้องมาอยู่หน้ากล้องกับพวกเรานะคะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
น้องๆใช่ ได้รู้จักกันเนาะ
ได้ ได้รู้จักกันนะคะ ก็คือเป็นน้องอุ้มนั่นเองค่ะ น้องนักศึกษาฝึกงานของเราค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากไหมคะน้องอุ้มค่ะ
ก็ตื่นเต้นในระดับหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง อ่าที่รับชมทุกๆท่านด้วยนะคะ
เอาละค่ะ แล้วถึงวันนี้นะคะ ก็มีสาระความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันอย่างแน่นๆจุกๆไปเลยละค่ะ มาเริ่มสาระความรู้แรกเลยค่ะพี่จูนน้องอุ้มค่ะ ก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ยังถือว่าเป็นวันสำคัญของวงการสัตวแพทย์ไทยกันเลยทีเดียวค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามันคือวันอะไรค่ะ
อยากรู้อยากรู้
อ่านั่นก็คือวันสัตวแพทย์ไทยนั่นเองค่ะพี่จูนค่ะ สัตวแพทย์นะคะ ถือเป็นสาขาวิชาทางการแพทย์อีกหนึ่งสาขานะคะ ที่นับว่ามีความสำคัญอย่างมากเลย โดยสัตวแพทย์นะคะ จะคอยดูแลรักษาสัตว์ ทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์เศรษฐกิจของบ้านเราของประเทศเรานะคะ เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดหรือโรคที่ติดต่อสู่คนได้ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ วิชาชีพด้านสัตวแพทย์ค่ะ เรียกได้ว่ายังขาดแคลนบุคลากรอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เพื่อให้ทุกคนนะคะ เห็นความสำคัญของสัตวแพทย์ ก็จึงมีการกำหนดให้วันที่ สี่ สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันสัตวแพทย์ไทย โดยเริ่มเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ย้อนไปนานมากเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สัตวแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทย เป็นสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ เรามาย้อนประวัติศาสตร์และความหมายของคำว่าสัตวแพทย์กันเลยดีกว่าค่ะ สัตวแพทย์ในภาษาอังกฤษนะคะ นั่นก็คือคำว่า veterinarian ค่ะ นิยมใช้ในอเมริกาเหนือนะคะ ถูกใช้ครั้งแรกโดยโทมัสบาวน์ ขณะที่คำว่า veterinarian surgeon นะคะ นิยมใช้มากใน ยุโรปค่ะ แต่ทั้งสองคำนี้นะคะก็มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินเหมือนกันค่ะ ก็คือคำว่า veterinary ค่ะ ซึ่งหมายความว่าสัตว์ลากเลื่อน บางครั้งนะคะ เราก็จะใช้คำสั้นๆว่าคำว่าเวทค่ะ ในประเทศไทยนะคะ คาดว่าผู้ที่นำคำว่าสัตวแพทย์มาใช้ก็คือพลตรีหม่อมเจ้าทองทีฆายุทองใหญ่ค่ะ ผู้ซึ่งเป็นพระบิดาของวิชาสัตวแพทย์สมัยใหม่ ทรงเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอัศวแพทย์ทหารบก ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นโรงเรียนนายสิบสัตวแพทย์ และโรงเรียนนายดาบสัตวแพทย์ทหารบกตามลำดับค่ะ ถือว่าเป็นการศึกษาวิชาสัตวแพทยศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทย โดยต้องการผลิตกำลังพลป้อนให้กับกองทัพค่ะ และได้พัฒนาเป็นแผนกอิสระสัตวแพทยศาสตร์ ตั้งอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โดยมีศาสตราจารย์พันโทหลวงชัยอัศวรักษ์เป็นปฐมคณบดี ถือว่าเป็นคณบดีคนแรกนั่นเองค่ะ ถือเป็นการศึกษาวิชาสัตวแพทยศาสตร์ในสถานศึกษาพลเรือนเป็นครั้งแรก เพื่อผลิตสัตวแพทย์ในระดับปริญญา
อุ๊ยพี่ขอขั้นนิดนึงค่ะ
ทำไมคะพี่จูนขา
คือหลวงชัยอัศวรักษ์ทำไมมันคุ้นๆเหมือนอยู่ในกรมปศุสัตว์ยังไงไม่รู้อะ
ใช่ค่ะ เรามีตึกชัยอัศวรักษ์อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะมีความเกี่ยวเนื่องและความเกี่ยวข้องกับ
ว่าที่นี่ก็สัตวแพทย์นะ
กับการ ใช่ค่ะ
อ่ะต่อต่อค่ะต่อ
ต่อมานะคะก็ได้มีการพัฒนาเป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ สังกัดมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์นั่นเองค่ะ และเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายพัฒนาประเทศในสมัยนั้นค่ะ รัฐบาลนะคะก็ได้มีการโอนคณะสัตวแพทยศาสตร์มาสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ โดยให้มีการเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนจำนวน สอง ปี แล้วก็ไปเรียนที่ถนนอังรีดูนังอีก สี่ ปีนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นต่อมานะคะ ก็ได้มีการย้ายกิจการคณะไปสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และได้จัดตั้งเป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ นั่นเองค่ะ แต่ก็ยังมีศาสตราจารย์และอาจารย์และนิสิตส่วนหนึ่งนะคะ อยู่พัฒนาคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อไปค่ะ โดยได้เชิญอธิบดีกรมปศุสัตว์ในสมัยนั้น ก็คือศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์จักรพิชัย รณรงค์สงครามเป็นคณบดี และถือว่าท่านเป็นบิดาของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นวันสัตวแพทย์ไทยแล้วนะคะ วันที่ สี่ สิงหาคมค่ะ ก็ยังถือว่ามีวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันค่ะพี่จูนขา
วันอะไรน้องอุ้มรู้ไหม
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างนั้นออมขอบอกเลยค่ะ ก็ยังเป็นวันสื่อสารแห่งชาติอีกด้วยค่ะ
อืม
การสื่อสารนะคะ ก็คือกระบวนการสำคัญสำหรับการแลกเปลี่ยนที่มีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆคนเลยค่ะ เพราะเราทุกคนนะคะต้องสื่อสาร ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของท่าทาง สัญลักษณ์ หรืออยู่ในรูปแบบของภาษานั่นเองค่ะ ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ที่ได้ทรงพระราชทานไว้ก็คือ การสื่อสารเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่ง ในการพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า รวมทั้งรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศด้วย ยิ่งในสมัยปัจจุบันนะคะ ที่สถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะเลย การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ย่อมมีความสำคัญมากเป็นพิเศษ ทุกฝ่ายและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารของประเทศ จึงควรจะได้ร่วมมือกันดำเนินงานและประสานผลงานกันอย่างใกล้ชิดและสอดคล้องค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ ควรจะได้พยายามศึกษา ค้นคว้าวิชาการและเทคโนโลยีอันทันสมัยให้ลึกและกว้างขวาง และพิจารณาเลือกเฟ้นส่วนที่ดี มีประสิทธิภาพแน่นอนมาปรับปรุงใช้ และด้วยความฉลาดริเริ่มให้พอเหมาะพอสมกับฐานะและสภาพบ้านเมืองของเรา เพื่อให้กิจการสื่อสารของชาติได้พัฒนาอย่างเต็มที่ และสามารถอำนวยประโยชน์แก่การสร้างเสริมเศรษฐกิจ สังคม และเสถียรภาพของบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์แท้จริงค่ะ
ดังนั้นจึงได้กำหนดให้วันที่ สี่ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสื่อสารแห่งชาติค่ะ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนี่ยค่ะ ก็จะมีการจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อรำลึกถึงความสำคัญของวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำดวงตราไปรษณียกรที่ระลึกวันสื่อสารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการจัดนิทรรศการ การแสดงเทคโนโลยีการสื่อสารโทรคมนาคมค่ะ
และวันนี้นะคะออมก็มีเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับวันสื่อสารแห่งชาติค่ะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันด้วยนะคะ
ฝากแบบเต็มๆเลยค่ะ
แน่นๆมากเลย งั้นเรามาขอย้อนประวัติศาสตร์กันค่ะพี่จูนน้องอุ้มคะเป็นประวัติความเป็นมาของวันสื่อสารแห่งชาตินั่นเองค่ะ ออมขอย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะ คณะกรรมการจัดงานปีการสื่อสารโลกได้พิจารณาเห็นว่าวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ของเราค่ะ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขขึ้นในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของกิจการสื่อสารของประเทศ และได้ทรงแต่งตั้งให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช เป็นอธิบดีผู้สำเร็จราชการทั้งกรมไปรษณีย์และกรมโทรเลขเป็นพระองค์แรก เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงมีแก่กิจการไปรษณีย์ไทย คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กำหนดให้วันที่ สี่ สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสื่อสารแห่งชาติ แล้วก็ได้จัดงานวันสื่อสารแห่งชาติครั้งแรกค่ะ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยจัดร่วมกับงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการสถาปนากรมไปรษณีย์โทรเลข และการเฉลิมฉลองปีการสื่อสารโลกของสหประชาชาติด้วยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นประวัติความเป็นมาของวันสำคัญของทั้งสองวันเลยนะคะ ก็คือวันสัตวแพทย์ไทย แล้วก็วันสื่อสารแห่งชาติค่ะ ที่ออมได้นำมาฝากในช่วงแรกให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันค่ะ ส่วนช่วงที่สองนะคะของรายการเราจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวเล่าขานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก็ขอตัวพักครึ่งรายการกันก่อนนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการปศุสัตว์พัฒนากันค่ะ ช่วงนี้นะคะออมว่าฝนก็ตกหนักปริมาณฝนก็เพิ่มมากขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ
หนักมาก
แล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องทุกพื้นที่ในประเทศไทยกันเลยนะคะ โดยพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ตราด อุบลราชธานี จังหวัดจันทบุรี และปราจีนบุรีนะคะ เกิดผลกระทบน้ำท่วมขังค่ะ ซึ่งกรมปศุสัตว์ของเรานะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็ให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ ก็ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านปศุสัตว์ค่ะ โดยจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจำนวน ห้า จังหวัดค่ะ ได้แก่มหาสารคาม ตราดอุบลราชธานี
อุบลราชธานี
จันทบุรี และปราจีนบุรีนะคะ ได้รับผลกระทบจำนวน เก้า อำเภอ ยี่สิบสาม ตำบล เก้าสิบเก้า หมู่บ้าน เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็มี สี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย มีสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตัว
เยอะไหมคะ
เยอะมาก
ออมก็ว่าเยอะมากเลยนะคะ
เยอะ
แล้วก็ถือว่าแบบมีสัตว์ใหญ่ก็คือมีมีวัว สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว แล้วก็มีควาย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวค่ะ แล้วก็มีหมู สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตัวค่ะ แล้วก็มีแพะแกะ ห้าร้อยสิบห้า ตัว แล้วก็มีสัตว์ปีกนะคะ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตัวค่ะ ถือว่ามีจำนวนสัตว์
โหดๆทั้งนั้นเลยนะตัวเลข
ใช่ มีจำนวนสัตว์ผู้เสียหายแบบผู้ได้รับผลกระทบก็เยอะมากเลยนะคะ ทางกรมปศุสัตว์นะคะ ก็เลยได้ให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้านะคะ ก็คือมีการให้พืชอาหารสัตว์ค่ะ จำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ แล้วก็มีอพยพสัตว์ค่ะ จำนวน สี่หมื่นสอง พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวค่ะ แล้วก็สนับสนุนชุดส่งเสริมสุขภาพสัตว์จำนวน สองร้อยหกสิบ ชุดค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีสัตว์จำนวนมากมาตายแล้วก็สูญหายนะคะ จำนวน สาม จังหวัดด้วยกันค่ะ มีมหาสารคาม ตราด และอุบลราชธานีนะคะ ก็มีจำนวนสัตว์ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ตัวนะคะ
อันนี้รวมทั้งตายทั้งสูญหายอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าสูงกันสูงมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นวัว หก ตัวค่ะ ควาย หนึ่ง ตัวค่ะ หมู ห้าร้อยสามสิบห้า ตัว และสัตว์ปีกจำนวน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ตัวกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ปีกนะที่ตายเยอะ
ใช่ ก็คือเขา เขาหนีไม่ทันนะเนอะ แล้วเขาก็น้ำอาจจะมาเร็ว
ใช่
เพราะตรงนั้นคือถือว่าเป็นน้ำป่าด้วย
อืม
มาจากภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางกรมปศุสัตว์เราแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เกษตรกรภาคการเกษตรทุกๆคนเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าพวกหญ้าต่างๆที่ใช้เลี้ยงสัตว์ข้าวเอยอะไรเอยที่ปลูกไว้ก็ไปหมดเลยเนาะถ้าน้ำท่วม
ใช่ ค่ะ ใช่ ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อใจกันนะคะ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้กันต่อไปค่ะ และก็ทางหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ของเรานะคะ ก็จะเร่งสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ สู้ๆค่ะ และต่อไปค่ะ ช่วงที่สองของรายการของเรานะคะ เป็นช่วงเลาะรั้วปศุสัตว์ที่ทุกคนรอคอยกันค่ะ พี่จูนน้องอุ้มคะ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เราไปพิกัดที่ไหนกันดีคะ
พิกัดแรกนะคะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะก็มีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะคะโดยศูนย์รับร้องเรียนกรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านทางอีเมลนะคะกรณีที่ให้ตรวจสอบฟาร์มหมูค่ะเพราะว่าส่งกลิ่นเหม็นรบกวนประชาชนในพื้นที่รัศมีถึงสามกิโลด้วยกันค่ะที่ตำบลป่างิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะก็ส่งกลิ่นเหม็นประมาณช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะของทุกๆวันเลยค่ะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนานหลายปีแล้วด้วย
อืม อืม
ค่ะก็ได้ร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ได้สอบถามไปทางผู้ใหญ่บ้านตำบลป่างิ้วแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดค่ะก็เลยมาร้องเรียนกับกรมปศุสัตว์ให้ช่วยเหลือค่ะทีนี้ค่ะจากการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์นะคะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัยแล้วก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีสัชนาลัยได้ดำเนินการและประสานงานแล้วก็โดยมีการบูรณาการร่วมกันนะคะระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแล้วก็มีผู้นำชุมชนร่วมกันประชุมเพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะว่าเป็นยังไงนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้สรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยปฏิบัติการยังไงต่อไปเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือ
อืม อืม
ภาคประชาชนค่ะ
อืม ก็เห็นใจชาวบ้านในชุมชนเนอะเพราะว่าช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เขากลับกลับมาจากอ่ะทำงานกันแล้วมีการ
ใช่จะมาพักผ่อน
พักผ่อนกินข้าวเย็นแล้วก็
กินข้าวด้วยแล้วก็ได้กลิ่นขี้หมู
เออ มันก็ทำร้ายจิตใจกัน
อร่อยค่ะ
ทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปนะคะแต่ก็เออออก็ได้ยินว่าเออแบบมันมีวิธีการจัดการภายในฟาร์มมีการใช้อี
ใช่ใช่
เอ็ม หรือเครื่อง
เออใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมามาบำบัดอาจก่อนที่ที่น้ำหรืออะไรขี้หมูเนี่ยจะจะลงสู่
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออยังไงก็เออคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มหรือมีฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหาข้อมูลหรือสอบถามข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์
ลงสู่ใช่ใช่ งั้นเอางี้ไหมคะเพราะว่าพี่ว่าช่วงเนี้ย เราจะเห็นแบบว่าเรื่องร้องเรียนประมาณกลิ่นอะไรพวกเนี้ยกลิ่นของฟาร์มหมูอะไรเยอะแยะไปหมดเลยงั้นเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่าเราจะช่วยลดปัญหานี้ได้ยังไง
อืม อืม ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์
ใช่ใช่
อ้าวแต่แต่ออมว่ามันก็ช่วงนี้ก็เข้าใจนะเพราะว่าหน้าฝนน้ำหลากแล้วคือพอน้ำมาอะไรเงี้ยมันก็ซัด
เออ น้ำมัน มันช้าไป
มันชะไปอะไรอย่างเงี้ย
ทุกที่เลย
เออก็คือ
รวมถึงปลาหมอคางดำด้วยก็ไปทุกที่เหมือนกัน
อันนั้นแหวกว่ายไปทุก ทุกทุกส่วนแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ให้ปลาหมอคางดำมากินขี้หมูได้ไหมเนี่ย
ก็น่าจะศึกษางานวิจัยได้นะ อ๋อมันก็ไม่ใช่เหมือนปลาซ็อกเกอร์ปลาที่จะแบบว่าเออเออกินสิ่งปฏิกูลของสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่แต่มันอยู่ในน้ำเน่าได้ไง มันอาจจะ
เราพัฒนาสายพันธุ์เขาได้ไหมไม่ได้สิเราต้องกำจัดค่ะเราต้องกำจัดนะคะ
อ่าโอเคโอเค
และพิกัดต่อไปล่ะคะเราไปจังหวัดไหนดีคะน้องอุ้มขา
อ่าก็ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมนะคะ โดยมีผู้ร้องเรียนผ่านระบบ DLD สี่จุดศูนย์ โดยขอความช่วยเหลือแจ้งเบาะแสโรงฆ่าสัตว์เถื่อน ลักลอบฆ่าสัตว์ประเภทวัวควายที่บ้านค่ะ โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศรีสำโรง และด่านกักกันสัตว์พิษณุโลก ดำเนินการเข้าตรวจสอบในพื้นที่ที่แจ้งเบาะแส ไม่พบว่ามีการฆ่าสัตว์เถื่อนตามที่ร้องเรียน และได้กำชับให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ โดยปกติสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัยจะมีแผนสุ่มตรวจสถานที่น่าสงสัยว่าจะมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
อืมก็คือปกติเขามีแผนนี้อยู่แล้วในการที่จะตรวจสอบแต่ว่าอันเนี้ยก็คือร้องเรียนมาต่างหากแจ้งมาต่างหากแต่ว่าจากการที่ตรวจสอบก็คือไม่ไม่พบใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ ไม่พบว่า เขากระทำตามที่มีผู้ร้องเรียนมา
งั้นกลับมาต่ออีกที่หนึ่งค่ะน้องออมอันนี้เป็นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะใกล้ๆเรานี่เอง
อุ้ย วันนี้เรามีสามพิกัดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสองพิกัดยังไม่อิ่ม
อ๋อยังไม่อิ่มอ๋อ
มาเจอพิกัดที่สามต่ออันนี้ก็จะใช่อันอันนี้พูดถึงพิธีกรเอ้ยพูดถึงผู้ดำเนินรายการใช่ไหมใช่ไหมคะ
แน่นเลยทีเดียว <laughs> เอาเลยค่ะแน่นมากเลยค่ะตอนนี้
ค่ะก็ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนจากทางแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ ค่ะโดยร้องเรียนปัญหาเกี่ยวกับแมวจรจัดแล้วก็มีไก่ด้วยค่ะก็คือว่าทางผู้ร้องเรียนนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แล้วเผอิญบ้านข้างๆของเขาเนี่ยเป็นบ้านร้าง
อืม
แล้วไม่รู้ว่าไก่กับแมวเนี่ยมันมาได้ยังไง เออแล้วมันก็มาอยู่ในบ้านร้างตรงนั้นน่ะแต่เผอิญ
อืม
มันมาเกิดลูกค่ะเป็นคอกๆเลยแล้วแมวก็ไปฟ้อนเล็บบนรถเขาไงคะเพราะว่าแมวมันก็ไปทั่วเนาะส่วนไก่ก็มาขี้หน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เออแมวก็ทั้งฉี่ทั้งขี้คือแบบกลิ่นละงม
อืม
ทั้งส่งกลิ่นเหม็นทั้งจะขี้มันอีกทั้งมาฟ้อนเล็บอีกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนมากแล้วก็ไก่เนี่ยดุด้วยนะคะ
อืม เอ้า
ไล่จิกเด็กด้วย เด็กที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะคะต้องวิ่งหนีกัน เพราะว่าไก่เนี่ย
อืม
ไปบินจิกไก่ไปบินจิกเด็กทีนี้มันก็เลยเดือดร้อนไปกันใหญ่เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแมวไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเพราะเป็นแมวจรจัด
อืม อื ม
ถ้าเกิดมันไปกัดเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไปข่วนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นโรคแล้วเขาก็บอกอีกว่า
อืม
พบว่าเขาไปสังเกตดูนะคะพบว่าแมวบางตัวเนี่ยเหมือนจะเป็นโรคอะไรสักอย่างนึงคือมันผอมๆขนร่วงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เขาก็เลยแจ้งมาทางเรานะคะ ทางปศุสัตว์จังหวัดสมุทรปราการค่ะแล้วก็เขาก็ได้มอบหมายให้ปศุสัตว์อำเภอบางพลีเนี่ยติดตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะก็พบว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลซึ่งไม่มีผู้อยู่อาศัยแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีนิติบุคคลนะคะเพราะว่าถ้ามีนิติบุคคลเนี่ยเราสามารถจะไปขอนิติบุคคลได้ในการที่จะเข้าบ้านแต่เผอิญมันไม่มีค่ะทีเนี้ยในการที่จะเข้าบ้านเขาอะเท่ากับเป็นการบุกรุกมันเข้าไม่ได้ค่ะก็ทำให้ไม่สามารถเข้าบ้านนั้นได้นะคะเนื่องจากจะเข้าข่ายบุกรุกค่ะ
อืม แล้ว อืม อืม
แล้วก็ พอไปถึงพื้นที่อะค่ะก็คือคนที่แจ้งก็ไม่อยู่ด้วย หมายถึงในวันที่ไปนะคนที่แจ้งมาก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้เจรจาไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยบ้านนั้นก็เป็นบ้านร้างอีกก็ทำให้ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยค่ะ
อืม
ก็เลยต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ไปเฉยๆค่ะให้คนในหมู่บ้านทั้งหมดอะรู้เกี่ยวกับพรบต่างๆของการที่จะเลี้ยงสัตว์ ว่าเป็นยังไงแล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขลักษณะของที่จะพื้นที่ที่จะเลี้ยงให้มันมีความสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแจ้งไปที่อบต.
อืม
ราชาเทวะค่ะ เพื่อที่จะมาให้ดำเนินการนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ากรณีนี้นะคะ เป็นเหตุเกี่ยวกับความสร้างความเดือดร้อนรำคาญตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ แล้วก็มีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็ได้ดำเนินการมอบยาฆ่าเชื้อโรคให้กับชาวบ้านที่อยู่แถว เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องใช้วิธีนี้แทน
แต่เคสนี้ออมว่าน่าจะติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าชุมชนเนี่ยมันมีทั้งเด็กเล็กแล้วก็เอ่อผู้ใหญ่คนแก่อะไรเงี้ย ถ้าเขาเดินไปไปมาสัญจรอะแล้วโดนแมวข่วนแมวกัดเนี่ย มันจะทำให้เกิดการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วยิ่งแบบไก่เขาสามารถบินออกนอกรั้วได้อะไรอย่างเงี้ยเออมาเป็นผู้มีอิทธิพลประจำซอยอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็จะแบบว่า มันก็จะหลอนไปจริงๆนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันเกลื่อนมากจริงๆค่ะ ไก่มันก็ออกลูกออกฟักไข่อะไรออกมาแบบเยอะมาก
ใช่
แล้วแมวก็มาคลอดลูกเป็นแบบ
แล้ว แล้วออมถามสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าแล้วใครเป็นคนให้อาหาร
เขายังคิดอยู่เลยว่าในกรณีนี้นะคะปศุสัตว์จังหวัดที่ไปลงพื้นที่อะค่ะ จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย เขาบอกว่าหรือว่าอาจจะเป็นมีคนเลี้ยงนั่นแหละ แต่เลี้ยงแบบปล่อยหรือเปล่า
อืม ที่แถวๆบ้านออมที่พักอาศัยอยู่นะตอนเนี้ยก็มีเคสแบบนี้เหมือนกัน แต่คือเป็นน้องหมา คือมันเป็นบ้านร้างเหมือนกันค่ะ เออรั้วรอบขอบชิดเขาเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยระแนงไม้กันๆแค่นั้น มีชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาก็เอาอาหารไปให้แต่คือเป็นน้องหมาไงคะคือที่สำคัญคือมันดุด้วย เพราะมันเห่าตลอดเวลามันคืออยู่กันประมาณ
อืม
ห้าถึงหก ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่คือบ้านอ่ะมันร้างจริงๆนะ ก็อยากที่จะจะให้ติดต่อหน่วยงานที่แบบเข้าไปช่วยเหลืออะไรเงี้ย เพราะว่าก็สงสารน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็
อืมแต่ก็แอบสงสารเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงได้อะ
เออ
อย่างดีก็แค่บอกว่าให้พ่นยาหรืออะไรรอบบ้านตัวเองแค่นั้น เอาละค่ะ เราก็พูดคุยกันอิ่มหนำสำราญแล้วเนาะ
เราลากันแล้วค่ะ
งั้นเราต้องไปล่ำลาแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาลงแล้วนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังค่ะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังรายการได้ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และเมื่อรับฟังเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
และสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปศุสัตว์ด้านใดนะคะ ก็สามารถบอกกล่าวเข้ามากันได้เลยค่ะ แนะนำกันได้ทาง YouTube Relation DLD ค่ะ ที่รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะ และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนั้น ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อ สามสามห้าหนึ่ง ได้เลยค่ะ
ย้ำอีกทีสิคะน้องออม
ศูนย์สอง หกห้า สาม สี่ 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 ต่อ สามสามห้าหนึ่ง ได้เลยค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
ดิฉันชฎาพร ภาสีเนตร
และออมสุทตาบุญบางก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มีบ๊ายบายด้วย
สร้างรอยยิ้มให้คนไทย เพื่อเมืองไทยพัฒนา